สวัสดีครับ แล้วก็มาพบกับ ช่องมามาดู ยังไงก็รบกวนฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็สามารถจะคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ วันนี้ก็มาในแบบแบบว่า ทรงโจรครับ อันนี้เป็นโจรกลางวันนะครับ ก็อากาศก็ถามว่าร้อนไหมบอกว่าไม่ ลืมเอาแว่นตา กันแดดมาวันนี้ แล้วก็ออกว่าร้อนหน่อย ก็นั่งคอยเปิดประตู ดูนกดูไม้ ดูคนผ่านไปผ่านมา สายชิวครับวันนี้วันหยุดไม่มีอะไร นั่งเฝ้าประตูพอเปิดแล้วก็ต้องปิดนะถ้าไม่ปิดนี่ เดี๋ยวหัวหน้าเขาจะว่าเอา ช่วงนี้ก็ เพื่อนร่วมงานอีกคนก็ไป พัก กินข้าว เดี๋ยวตอนบ่ายผมก็ต้องไปสแกนมอสต่อ บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสาม เมื่อคืนก็เข้ากะกลางคืน สักประมาณ ตีสี่ตีห้ากว่าก็ไปอาบน้ำ มีเผลอหลับอยู่ในห้องสักประมาณชั่วโมงนึงลุกขึ้นมาก็มีแรงดี เช้ามาเข้ามาควงกะกลางวันต่อ พอดีก็สั่งมาก็ ทำตามครับ จะกลับ จะกลับไปทำงานปกติก็ สับสนเรื่องการเดินทาง ไม่รู้จะมีรถ วิ่งไปหรือเปล่า ก็ต้องลองเสี่ยงดวงดูนะครับ มันไม่ยาก เพราะว่าเราคนในพื้นที่จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ รถก็วิ่งผ่าน เพราะว่าเผื่อ จะได้ไป อะไรนะ เข้าจุดตรวจไอ้เคอร์ฟิว เวลา ยี่สิบสอง จุดศูนย์ศูนย์ น ถึงตีศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น ก็จะเป็นช่วงเคอร์ฟิวช่วงนี้ก็งดออกจากบ้านกันนะครับ ถ้าใครออกไปนี่ มีความผิดเลยนะครับ อันนี้ มา เตือน ว่าอย่าออกไป มันเดี๋ยวจะมีความผิดเปล่าๆเราจะเสียเวลาเรา เรื่องโควิดนี่ ผมก็อยากจะให้มันหายไปเร็วๆนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มัน ติดขัดไปหมดเลยครับ ถ้าหายไปได้นี่ดีแจ๋วเลย ผมก็อยากกลับไปบ้านละ ถ้ายังไงก็ รบกวนให้ พ่อแม่พี่น้อง คนเราครับที่ว่ายังไม่มีการติดเชื้อก็ ขอให้อยู่แต่ ในบ้าน งด ทำกิจกรรมที่ว่ามันอยู่ในพื้นที่แออัดอะไรแบบนี้ครับ มันจะเป็นแหล่ง แหล่งแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่บ้าน ช่วยชาติ ผมก็พูดไม่ถูกนะเอเขาบอกอะไรอยู่บ้านช่วยชาติ ผมว่าเนี่ยจะ เห็นมามีสองอันนั่นแหละอยู่บ้านช่วยชาติ ผมก็อยู่บ้านช่วยชาติเหมือนกัน บ้านนี้บ้านใหญ่ บ้านโรงงาน ถ้าไม่อยู่ไม่ได้เลย เดี๋ยวจะไม่มีเงิน กินเงินใช้ ต้องขออภัยครับ นี่พอดีเปิดอินเทอร์เน็ตไว้มันก็มีเสียง Messenger แล้วก็เสียงการแจ้งเตือนต่างๆ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบก็ยังไงก็รบกวนฝากด่าได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ก็ ก็ดี อันไหนไม่มีประโยชน์ก็ ก็ดี อยากด่าก็เชิญด่า เชิญ ตามสบาย ไม่ได้ซีเรียส ช่วงนี้อากาศร้อน ถ้าเกิดไปวัดอุณหภูมิร่างกายก็คงจะเกินนะ ถูกกักตัวแน่ อากาศมันร้อนจัด ถ้าซักผ้าสัก ตากแดดสักประมาณห้านาทีสิบนาทีคงจะหมาดๆเลยคิดว่านะ แดดมันร้อนขนาดนี้ กินข้าวเสร็จแล้วสบาย ข้าวขาหมู แล้วก็ผัดไอ้ คล้ายๆกากหมูนะ ก็ ไม่ได้อร่อยมาก กินเพื่ออยู่ไว้นั่นแหละ ให้มีแรงสู้ต่อไป เหลือกี่วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ห้า เหลืออีกห้าวันก็ จะปิดจ็อบละ ไม่รู้เงินเขาจะจ่ายตอนไหน ถ้าเขายังไม่จ่ายก็ต้องคอยต่อไป ถ้าจ่ายแล้วก็ดี จะได้เอาไปชำระในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินแกงเห็ดเสม็ดมากเลย กลับไปนี่ต้องจัดซะหน่อยนะ แกงเห็ดขม มันๆอร่อยเลย มันจะไป ถ้ามีเวลาว่างก็จะหาไปตัดหญ้าในสวนทุเรียนนี่ ซะหน่อย ได้ข่าวว่าช่วงนี้ฝนตก เพราะว่างดใช้สารเคมีก่อนครับ เนื่องจาก งบประมาณหมดก็เลยไม่ซื้อ เอาเป็นการตัดหญ้าเอา ตัดเอามีดฟันมั่งก็ตามสะดวกนะฮะ ถ้ายังไงก็ จะขอ จบคลิปวิดีโอ แต่เพียงแค่นี้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปที่ไร้สาระ ของ มามาดู ต่อไปนะครับ คอมเมนต์ได้ ด่าได้ ไม่เป็นไร ผมไม่โกรธแล้วครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ